ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับผมนาคมนะครับผมนาคมจิโกพันโลนะครับเนี่ยนี่ขอบคุณนาคมนะครับนี่ครับนาคมนะครับจัดให้ตึงทุกทีมงานนี่อันนี้ทีมงานนาคมนี่รู้สึกว่าจะมาบ่อยมากเลยนะครับผมนาคมมาแล้วทีมงานที่เหลือท่านใดยังไม่มานะรีบจัดด่วนเลยนาคมมาคันที่2แล้วนะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานค่ำคืนนี้นะครับนี่ใบนี้เลยนะครับจัดให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับผมนาคมนะครับผมนาคมจิโกพันโลนะครับนาคมเขามาจัดอีกคันหนึ่งนะครับนาคมออกรถมาอีกคันหนึ่งนะนี่ครับ เจริญรุ่งเรืองนะออกรถอีกคันหนึ่งมาใส่ตู้นี่ครับนี่ครับเขาก็จัดแบบเดิมเลยนะครับท้ายซิ่งนาคมนะครับท้ายซิ่งทรงไม่เว้านะครับพร้อมกับไฟเต็มราวแบบนี้เลยนะครับจัดให้เข้าไปนะครับผมนี่ครับนี่ขอบคุณนาคมนะครับนี่ครับนาคมนะครับ อันนี้นาคมตัวจริงเสียงจริงนะนี่อย่างหล่อนะครับรูปหล่อเลยนะครับผมนี่ จัดให้เนียบๆแบบนี้นะครับไม่ว่าจะลูกค้าเจ้าไหนนะไม่ว่าจะลูกค้านอกหรือว่าลูกค้าในเซลล์หรือว่า เต้นรถนะครับหรือว่าทีมงานต่างๆนะครับจัดให้งานตึงๆแบบนี้เลยนะครับผมจัดให้ตึงทุกทีมงานนี่อันนี้ทีมงานนาคมนี่รู้สึกว่าจะมาบ่อยมากเลยนะครับผมวันก่อนทีมงานนาคมก็มารอบหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะโหลืมนะครับผมมัวแต่เก็บงานตู้นะครับเขาชมว่าเก็บงานดีนะครับเก็บงานใหญ่เลยนะครับลืมไม่กระทั่งถ่ายวิดีโอนะครับผมอันนี้เขาจัดเป็นหัวซิ่งนะครับท้ายซิ่งไม่เว้านะครับหัวซิ่งเดี๋ยวให้ดูหัวตรงท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมเพราะว่ารีวิวหัวตรงนี้ก็มันมืดเนาะโอเคนะครับผมนี่ครับจะให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้ทุกคันนะครับมาดูไม้อัดภายในกันหน่อย นี่ครับภายในแล้วก็จัดให้แบบนี้เลยครับ ไม้อัดนะนี่จัดให้แบบเต็มเลยนะแผ่นหัวแผ่นแก้มอะไรพวกนี้เราไม่มีกั๊กนะ เนี่ยจัดให้หมดเลยนะครับอันนี้นาคมเขาใส่เป็นอันนี้ด้วย โซ่นะครับเกลียวเร่งนะครับ มาแล้วนะครับนาคมมาแล้วทีมงานที่เหลือท่านใดยังไม่มานะรีบจัดด่วนเลยนาคมมาคันที่2แล้วนะ นี่ครับงานข้างๆเราก็จัดให้ตึงๆแบบนี้เลยนะครับสมคำล่ำลือนะครับนี่ครับเป็นขอบสแตนเลสนี่ก็สั่งได้นะเนี่ย แล้วแต่คนชอบเลยครับจะเป็นแบบว่าขอบพับธรรมดาจะเป็นแบบว่า ข้างๆเรียบๆธรรมดาก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นขอบสแตนเลสพับแบบนี้ ก็แล้วแต่ชอบนะครับผมสั่งได้นะครับสั่งได้ทุกทรง จัดให้หล่อๆเนียบๆนะครับผมชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับผมนี่ครับหล่อๆเนียบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับนี่ จัดให้นะครับเนียบๆฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆน้องๆได้รับชมทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ นี่ หัวซิ่งหล่อๆนะครับนี่ครับนาคมมาเองเลยนะนี่นาคมจิโกพันโลขอบคุณมากครับผม นี่ จัดให้ตึงๆไปเลยนะครับนี่ท้ายซิ่งทรงไม่เว้านี่ท้ายซิ่งนาคมนะครับ <laughs> สุด